สวัสดีค่ะ ดิฉันนางละไมเจริญโสภา ประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดตรัง ตามที่ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญ และท่านนายกสมาคม แม่บ้านมหาดไทย ท่านดอกเตอร์วันดี ปุญชรยาคงจุลเจริญ ได้มอบนโยบายในการปฏิบัติงานให้กับประธานแม่บ้านมหาดไทยทุกจังหวัด เพื่อขับเคลื่อนและสนับสนุนงานของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตรัง ได้ดำเนินงานตามแนวนโยบายได้ดังนี้ค่ะ
จังหวัดตรัง โดยชมรมแม่บ้านมหาดไทย ได้ขับเคลื่อนงานตามนโยบายของปลัดกระทรวงมหาดไทย และนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย เพื่อสนับสนุนงานของผู้ว่าราชการจังหวัด ในการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข ในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่ สรุปผลการดำเนินงานที่สำคัญดังนี้โครงการเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร น้อมนำแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง โดยการปลูกผักสวนครัวในทุกครัวเรือน และขยายผลโครงการ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตรัง ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตรัง ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง โดยจังหวัดตรังมีข้อมูลครัวเรือนจาก ที พี แมป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ครัวเรือน ครัวเรือนเข้าร่วมโครงการปลูกผักสวนครัว จำนวน แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละร้อย และมีพื้นที่ดำเนินการ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน จำนวน สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด แห่ง ส่งเสริมการสร้างสุขอนามัยให้แก่เด็กและแม่ เติบโตอย่างถูกต้องตามเกณฑ์มาตรฐานสุขลักษณะ จังหวัดตรังโดยประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตรัง ได้ให้ความสำคัญแก่การพัฒนาเด็ก และมุ่งหวังที่จะให้บริการเลี้ยงดูเด็ก เพื่อให้เด็กประถมวัยได้รับการพัฒนาให้มีความพร้อมเหมาะสมตามวัย และให้มีความพร้อมในการที่จะศึกษาในระดับสูงต่อไป จังหวัดตรังมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก แห่ง มีเด็กทั้งสิ้น หกพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คน เป็นเด็กที่เติบโตตามวัย หกพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อย เนื่องจากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในจังหวัดตรัง สามารถเปิดการเรียนการสอนแบบปกติ จึงทำให้เด็กได้รับประทานอาหารที่ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จัดให้ตามหลักโภชนาการ โครงการส่งเสริมการใช้ผ้าไทย น้อมนำแนวพระราชดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา ผ้าไทยใส่ให้สนุก เพื่อพัฒนาการสวมใส่ผ้าไทยทุกช่วงวัย ทุกโอกาส โดยจัดการประกวดการออกแบบตัดเย็บผ้าไทย ให้มีความหลากหลายในระดับจังหวัดและระดับประเทศชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตรังร่วมกับจังหวัดตรัง ส่งเสริมรณรงค์การสวมใส่ผ้าไทย เพื่อสืบสานและอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีผู้ผลิตผ้าไทยในจังหวัดจำนวน ยี่สิบเอ็ด กลุ่ม รายได้จากการจำหน่ายผ้าไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเงิน สี่ล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด บาท มีผู้ออกแบบและตัดเย็บจำนวน สาม คนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการใช้ผ้าไทยจำนวน สอง กิจกรรม ได้แก่กิจกรรมการเดินแบบผ้าไทยในงานกาชาดจังหวัดตรัง และกิจกรรมประชุมเครือข่าย กลุ่มผู้ผลิตโดยการนำตัวอย่างผ้ามาถ่ายทำแคตตาล็อก เพื่อจัดทำข้อมูลประชาสัมพันธ์ การติดต่อสั่งซื้อผ้า โครงการครอบครัวมหาดไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน เพื่อการคัดแยกขยะแห้ง ขยะเปียก เพื่อให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตรังร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รณรงค์และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่ ร่วมใจลดขยะมูลฝอยในครัวเรือน โดยจังหวัดตรังมีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยแปด ครัวเรือน มีการคัดแยกขยะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยแปด ครัวเรือน จัดทำถังขยะเปียกจำนวน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดห้าหนึ่ง